SISPACK And ship อืมอะไรวะ ประสาทปะเนี่ย เฮ้ย
โอ้ อ๋อ <coughs> ข้าเองหนู เจ้าน่ะ ใช่ คนที่ดูอยู่นั่นแหละ วันภาษาไทยแห่งชาติใกล้จะมาถึงแล้วนะ เพราะฉะนั้นน่ะ จงตั้งใจฟังสิ่งที่ SISPACK จะนำเสนอพวกเจ้าให้ดีๆล่ะ อ้าว ไปกันต่อ
แฮ่ๆขอบคุณค่ะท่านพ่อขุน โอเค เมื่อมาถึงยุคที่อินเทอร์เน็ตเป็นที่แพร่หลายมากขึ้น ภาษาจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงผิดเพี้ยนไปด้วย ภาษาไทยก็เป็นหนึ่งในนั้น ภาษาไทยเนี่ยมีความซับซ้อนระดับหนึ่งเลยล่ะ ขนาดต่างชาติยังงงกับการเรียนภาษานี้ พวกเราคนไทยก็งงพอๆกัน เราคนไทยหลายล้านคนในประเทศก็ยังพิมพ์ภาษาไทยไม่เหมือนกัน เห็นแล้วสับสนไปหมด
Oh yeah สวัสดีครับ
ว่าไงครัชคนสวย
ถ้าหัวใจยังว่าง ขอเป็นคนข้างๆได้ไหม
ถ้างั้นเราจะยกตัวอย่างง่ายๆอย่างแรกให้เห็นภาพ เห็นคำที่อยู่ตรงหน้าไหมคะ คุณรู้ไหมว่าคำนี้ที่จริงแล้วมันเขียนผิดนะ แบบนี้ต่างหากที่เป็นคำที่ถูกต้อง อ่ะอ่ะเริ่มงงละสิ นี่แค่ตัวอย่างแรกนะเนี่ย คำนี้คุณบางคนก็คงจะรู้อยู่แล้ว หรือบางคนก็เพิ่งจะมารู้ตอนนี้นี่แหละ แต่จะบอกให้นะว่าเนี่ยถ้าให้เปรียบเทียบแล้วก็ยังเป็นเพียงแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นแหละ ว้าว เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราทีม SISPACK จากวิชาศิลปากรสร้างสรรค์จึงขอเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนมาร่วมกิจกรรมในนิทรรศการ พิมพ์ไทยยังไงให้ถูก ที่จะจัดขึ้นณห้องโถงใต้หอประชุมในมหาวิทยาลัยศิลปากรวังท่าพระในเร็วๆนี้ค่ะ โดยนิทรรศการนี้ทางทีมเราได้คิดและจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา โดยมีจุดประสงค์ที่จะศึกษาความรู้ในภาษาไทยและความคิดเห็นเรื่องประเด็นการใช้ภาษาไทยในโลกออนไลน์จากเพื่อนๆพี่ๆในรั้วมหาลัยศิลปากร และให้ทุกคนได้ความตระหนักรู้ว่าการใช้ภาษาไทยแบบผิดๆนั้นอาจก่อให้เกิดผลเสียในการสื่อสารกับผู้อื่นได้ในอนาคต ซึ่งนิทรรศการนี้เราจะนำพาทุกคนมาทดสอบความรู้ในคำศัพท์ สำรวจวิเคราะห์ความลื่นไหลของภาษาไทยในโลกโซเชียลมีเดียเพื่อให้ผู้ชมมีส่วนร่วมและสนุกสนานไปกับนิทรรศการของเรา เพราะมีพ่อขุนรามคำแหงที่คอยจับตามองคุณอยู่ตรงนี้ นี้ นี้ แต่ไม่ต้องห่วง ต่อให้ตอบผิดท่านก็ไม่ทำอะไรคุณหรอก แล้วจะพูดเพื่อ นิทรรศการของพวกเราจะถูกจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันภาษาไทยแห่งชาตินั่นเอง
Wow.
อ่ะอ่ะอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะ มาพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ เพื่อศึกษาทักษะภาษาไทยพร้อมสร้างความ enjoy ให้กับคนที่มาเยี่ยมชมนิทรรศการของเรา ทีมของพวกเราได้ทำป้าย interactive ให้ผู้เข้าชมมาตอบคำถามกัน ซึ่งเราจะติดไว้ในแต่ละด้านของเสา โดยจะมี สาม ด้านดังนี้
ด้านแรก ป้ายฝั่งนี้จะมีศัพท์ภาษาไทยมาให้ สิบ คำ ผู้เข้าชมจะต้องเลือกว่าคำไหนกันแน่นะ ที่เป็นคำที่พิมพ์ถูกต้องตามหลักพจนานุกรม และเมื่อเลือกได้แล้ว ก็ให้แปะสติกเกอร์ลงไปในช่องคำภาษาไทยที่คิดว่าถูกต้องได้เลย เพื่อความท้าทาย เราแนะนำว่าอย่าเปิดหาคำตอบในอินเทอร์เน็ตนะ ด้านต่อมา ป้ายฝั่งนี้เราจะมีโจทย์มาให้เป็นประโยค สาม ประโยค ซึ่งประโยคเหล่านี้จะถูกพิมพ์เป็นภาษาไทยแบบวิบัติ ซึ่งทีมเราได้ไปพบเจอจากอินเทอร์เน็ต ผู้เข้าชมสามารถลองแปล สาม ประโยคนี้แล้วเขียนประโยคที่ถูกต้องลงกระดาษ พับลงกล่องที่เราเตรียมไว้ให้ได้เลยค่ะ ด้านที่ สาม และในด้านสุดท้ายที่ไม่ท้ายสุด จะเป็นในส่วนของการเขียนแสดงความคิดเห็น โดยมีคำถามว่าคุณซีเรียสกับการพิมพ์ภาษาไทยให้ถูกต้องในโลกออนไลน์หรือไม่ เพราะอะไร ผู้เข้าชมสามารถเขียนลงกระดาษ Post-it ที่เราได้วางไว้ และแปะบนป้ายได้เลย เพื่อให้ผู้เข้าชมคนต่อๆไป และทีมงานได้อ่านความคิดเห็นจากหลายๆมุมมองนั่นเอง
และถ้าหากคุณอยากจะบอกหรือสารภาพบาปอะไรกับท่านพ่อขุนรามคำแหง ช่วงด้านล่างถัดจากคำถาม คุณก็สามารถเขียนลงกระดาษโพสต์อิทโดยมีพ่อขุนรามคำแหงที่กำลังมองคุณอยู่ ส่วนด้านที่เหลือก็จะเป็นส่วนที่ให้ความรู้เกี่ยวกับวิวัฒนาการของภาษาไทย และภาษาไทยในโลกออนไลน์ ทางเรามีป้ายอธิบายไว้ให้ อยากจะเชิญชวนมาอ่านกันนะ อย่างที่เห็นว่านิทรรศการเราจะมีทั้งหมดสี่ด้านใช่ไหมล่ะ หากไม่เป็นการรบกวน ก็อยากชวนให้คุณมาดูให้ครบทั้งสี่ด้านเลยนะ คุณสามารถเริ่มจากด้านไหนก็ได้เลย สามารถมารับชมนิทรรศการกันได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม จนถึงวันศุกร์ที่ สอง สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ณ ห้องโถงใต้หอประชุมในมหาวิทยาลัยศิลปากรวังท่าพระนะคะ เป็นคนไทยพิมพ์ไทยให้ถูกกันค่ะ ขอบพระคุณที่รับชม แล้วมาเจอกันที่นิทรรศการพิมพ์ไทยยังไงให้ถูกกันนะคะเพื่อนๆ พวกเรา SISPACK สวัสดีค่ะ